เอา ตายสองตายสองดิตายปะกดรัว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 ตายปะ ตายโอเคสวยนี่แหละฮะ บอกแล้วว่ายิงกันแบบโคตรสมจริงจริงๆ <laughs> แป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายโอเค สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ถ่ายในเกม Battlefield สาม Project Reality นะครับซึ่งอันนี้เป็น mod นะฮะโอ้โหมีคนเล่นกัน ไหนดูเซิร์ฟที่มีคนเล่นเยอะสิโอ้โหดูแต่ละเซิร์ฟดู ping สิครับ <laughs> ping เยอะมากนะครับก็เป็น Battlefield อีกหนึ่ง Battlefield ที่คนทำ mod มาใช้เวลานานมากก็ทำมาเพื่อให้คนที่ Battlefield อยากเล่น Battlefield สาม แบบจริงจังมากขึ้นโอเคซึ่งก่อนจะไปดูลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากและตอนนี้นะครับทาง Codashop นะครับมีกิจกรรมดีๆสำหรับ GAMER ที่ใช้ ดี แท็ก นะครับโดยเติมเกมที่ Codashop นะครับผ่านเบอร์ ดี แท็ก นะครับรับเงินคืนสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพราะเติมทุกๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยรับเงินคืนสามสิบบาทเลยนะครับโดยสามารถลงทะเบียนได้ที่ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามเก้าเก้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับใครที่เป็นลูกค้า ดี แท็ก นะครับห้ามพลาดกิจกรรมนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับก็น่าจะต้องนี้แหละ ping หนึ่งร้อยสามสิบนะน่าจะดีสุด ไหนจอยซิว้าวก็เรียกว่าเป็นการอัปเกรดในส่วนของ Battlefield สาม มากๆเลยนะครับก็ Battlefield สามเป็นอีกหนึ่งเกมที่อยู่กับเรามานานมากแล้วอันนี้เขาก็ทำเป็น mod รู้สึก mod ใช้เวลาพัฒนาหลายปีเลยนี่นะครับก็เรียกได้ว่าเจ๋งมากครับมาลองเล่นกันดูนี่เป็นเกมแรกของผมเหมือนกัน <laughs> เพิ่งโหลดมาเสร็จนะฮะโอเคครับผมเข้าเกมกันมาแล้วแล้วเสียงอะไรแคทแคทแคทอุ้ยเราอยู่ฝั่ง รัสเซียเหรอครับ อุ้ย Rifleman ระเบิด Breacher Squad Leader Medic Automatic Rifleman Light Anti-Tank อุ้ย Marksman อันนี้ sniper แน่นอน Machine Gunner นะครับก็มีหลายอาชีพเราจะต้อง join squad ใช่ไหมจอย ฮ่าฮ่า join squad อย่างรวดเร็ว อ่ะโดนเตะออกอ้าวจะฮะ จอย อ่าโดนเตะออก <laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อจุดใน map เป็นแบบนี้เลยนะครับ อารมณ์เหมือนเล่น Conquest อะไรอย่างงี้ป่ะ โอเคจอยเรียบร้อยละนะครับ อืมเลือกจุดเกิดตรงนี้มีเวลาให้เลือกปืนหุ้ยนี่ไง หุ้ยเล่นอะไรดี วุดเยอะมากเราเล่นนี่เลย Marksman อ่า เอส วี ดี ครับ ใส่ scope อันไหนไกลกว่ากันวะเนี่ยเดี๋ยว เออผมว่านี้น่าไกลกว่า มีปืนพกมีระเบิดควันโอเคเต็มตัวเกิด
แล้วก็
ฮะ อะไรนะนั่นก็คืออะไรวะ อะไรครับเนี่ยเฮ้เกิดได้แล้วครับ ว้าว โอ้
Wrong way, people.
วางไว้โอเคหุ้ยภาพสวยมากภาพสวยเลยสำหรับ Battlefield นะ
巴西的弟弟。
อู้ดูดีอยู่นะนี่คือวิ่งกันอย่างนี้เหรอเอาแล้วเราวาร์ปด้วย ผมอยู่ตรงไหนนี่ อ่า ping ร้อยยี่สิบสองถือว่าโอเคครับไปฮะแล้วเราจะ ต้อง
Hey, this map is
Go, go, go.
เข้าไปที่ map เหรอฮะอ๋อคือน่าจะเหมือนอารมณ์แบบ Conquest ป่ะ ยึดจุดอะไรแบบนี้นะครับอ่า โอ้ map ก็โอเคนะ map ใหญ่มากแล้วการวิ่งนี่คือวิ่งกันแบบ <laughs> โคตรสุดช้าโอเคเรามีปืนพกแล้วก็มี sniper นะครับกด สี่ถือมีด
I the sound of these snow footsteps.
อะไรวะ กดอะไรพูด วะ
Very realistic.
V เหรอ V B C อ่า B B เป็น squad ครับ F G อ่า G เป็น local โอเค T T นี่เป็นบอกจุดเหรอ อ่าโอเคฮะ เราต้องวิ่งไปที่ Army Camp ก่อนนะครับจุดแรกโห map map ก็ถือว่าใหญ่แต่บอกแล้วว่าตอนต้นเกมไม่มีนะฮะไม่มีแบบอะไรนะศัตรูขับเครื่องบินมายิงนะโอ้ถ้าแบบมีขับเครื่องบินมายิงนี่ผมว่าน่าจะไม่รอดนะ ผมว่าภาคนี้นั่นไอ Project Reality น่าจะเน้นแบบ เรียกว่าไงอ่ะเน้น เน้นการแบบ ใช้ ทหาร
Oh no, not not bad.
เดินไปยิงกันมากกว่ากันมากกว่ามากกว่ากันเหรอมากกว่านะครับไม่ได้เน้นแบบ ไม่ได้เน้นแบบขับเครื่องบินมายิงกันนะผมคิดว่าแต่อาจจะมีน่าอาจจะมีแบบนั้นแหละแต่ว่าแบบนี้ไม่น่าใช่นะ ทรง Conquest แหละแล้ววิ่งอย่างช้าเลยนะทหารเกมนี้ <laughs> เออ mod นี้วิ่งช้ามากนี่นายวิ่งหรือนายย่องเนี่ยนี่คือวิ่งแล้วใช่ไหม มี stamina ด้วยนี่หว่า stamina หมดจะเป็นไงฮะวิ่งช้าลงเหรอ <laughs> วิ่งหรือย่องอะถามจริงก็คือภาพที่ผมดูก็คือแบบ น่าจะมาจากภาคสามเลยนะ พวกแบบ อาคงอาคารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมภาคเพราะภาคสามก็มีผมจำได้อยู่แบบนี้ใช่ปะผมจำถูกปะวะ <laughs> โอ้ยตอนปีนบันได เฮ้ยโอเคอยู่นะ ฮะ เสียงอะไร เขายิงกันอย่างเนี่ยผมยังไม่เห็นได้ยินเสียงใครยิงกันเลย capture จุดไงอะ เข้ามานั่งตรงนี้เหรอ เพื่อน แต่รู้ไหมว่ามันการเอ่อการ capture จุดในเกมนี้ต้องทำยังไง อ๋อได้ละอ๋อโอเค โอเคเราขึ้นมาถึงจุดแล้วนะครับวิ่งกันอย่างนานเลยเกมนี้ อ๋อดูจาก map น่าจะมีอุ้ยนั่นคนนั่นเพื่อนเราใช่ไหม โอเคเพื่อนเราชุดสีดำๆนะ โอ้ ฝั่งตรงข้ามแน่นอน เห็นศัตรูละ โอ้ sniper ดีดดีด ดีดจัดเลยล่ะโอเค อ๋อเรามีขาตั้งนี่หว่า ฮึบ เล็งรอไว้ฮะ โดนปะ โดนไหมอะ กด คิว ดูนะดูไม่ได้โอเค ตู้ นั่นไงศัตรู ไม่โดนอือหือมันเห็นเราทั้งตัวแน่ๆเลยครับ มุมเขาสูงกว่าไม่มีหมออยู่ใกล้ๆด้วยโอเค เกิดมา วันนี้ไกลกว่าเยอะเลยเอออันนี้ดีกว่าฮะ <laughs> เมื่อกี้ผมไปเอา scope แล้วมันโคตรใกล้เลย บอกเลยว่าเล็งกันแบบไกลๆ เห็นศัตรูแล้ว ดอนก่อนอืมโอเค ไอ้ข้างบนที่เดิมเลยอะมุมมันได้เปรียบเรา ผมเห็นศพตัวเองตายเลยฮะน่ะ <laughs> ศพตายคู่เลยครับ วิ่งขึ้นมาครับโอ้โหเพื่อนล้มกันเต็มเลยเว้ยข้างหน้า มันขึ้นบนเขาได้เนาะ โอเคนี่ทำอะไรกันนี่ โอ้เพื่อนเราเต็มเลยนี่เขาฮิวกันอยู่เหรอหรือว่าไง อุ๊บ โอ้ แมนดาว อยู่ไหนอยู่ไหนเอาอยู่ไหนอยู่ไหนอะข้างหลังเหรอโอ้โหตายหมดตี เพื่อนบอกว่ามีบีไฮนะสัมบีไฮแล้วเพื่อนชุบได้ปะเนี่ยเอาแล้วผมสไลด์ลงมา เอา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 อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนจุดเล่นมาแล้วกันครับ <laughs> ไม่ไหวอะตรงเมื่อกี้ มันอ้อมหลังมายิงแน่เลยเมื่อกี้ แต่ว่าเกมมันก็ไม่ได้ช้าแบบช้ามากนะถ้าถ้าเทียบกับอย่าง Hell Let Loose อะไรเงี้ยผมว่า Hell Let Loose จะช้ากว่านี้นะครับที่ผมเคยเล่นมา โอ้ย sniper โอ้ยข้างหน้าเพื่อนเราเต็มเลย โอ้ ฮะ อยู่ตรงไหนอะ <laughs> โอ้ยิงกันตายไวมาก เรา เลิกเล่น snipe ดีกว่า <laughs> เอาปืนธรรมดาไปยิงดีกว่าใส่ scope โอ้ scope ไกล อันนี้แหละเนาะมี Assault Rifleman นะครับไป มีมุมยิงดีนะแต่ว่าจะยิงคนโดนหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันสูงมากเลย ที่ฝั่งศัตรูใช่ไหมใช่ ปืนไม่เหมือนเราปืนไม่เหมือนเราโอเคไปกับเพื่อนครับ ดันนะครับดันดันดันมีตูป่ะน่ะโอ้โห scope มัน เล็งใกล้มาก
Hey guys, follow me for a hab.
พอเรามีด้วยได้เลย ตูป่ะน่ะ ใช่ปะวะไม่ใช่เหรอ เราจะอ้อมไปตีฝั่ง ขวากันเลยเนาะอ้อมขวาอ้อมไกลแล้วฮะ ข้างหน้ามีเพื่อนเราด้วยนะน่ะ เพื่อนรอดจากคมกระสุนได้ยังไง มาจากไหนวะเนี่ยเพื่อนเรา นี่คือเราอ้อมอ้อมไกลนะอ้อมอ้อมแบบลงล่างมาครับ เพื่อนยิงแล้วว่ะ เห็นศัตรูด้วยเหรอครับเพื่อนผมยังมองไม่เห็นใครเลยอะ เฮ้ย ไปฝั่งนู้นได้ไงอุ้ยเพื่อนวางจุดเกิด อ๋อ น่าจะเป็น squad leader วางจุดเกิดได้ปะ โดนยิงตายในสาม สอง หนึ่ง เรามี smoke ด้วยนี่หว่า ปา smoke ไปก่อนหนึ่งลูก อ้าวทำไม smoke เป็นลูกอ่ะเป็นรูปลูกเกลี้ยงวะ ข้างหน้ามีคนปะ นั่นไงศัตรู ตาย โอเค สวย โอเค reload อืม นี่เราอ้อมหลังศัตรูมาเลยฮะ อ้อมไกลด้วย อ้อมไกลด้วย โอเค ข้างหน้ามีตัว สามนัด ตายปะ ตายปะไม่รู้ฮะ แต่มีระเบิดครับ เข้าไปเลยหนึ่งลูก เอาไปอีกหนึ่งลูก นี่ศัตรูนี่หว่า โอเคแล้วเข้าจุดมาละ เข้าบ้านมาก่อน โอเค สโคปเราไม่ไกลเลย ใครยิงมา ไม่ใช่ศัตรูนะ คิว อี ไม่ได้นะเกมนี้ โอ้โอ้ ผมโดนใครยิงไม่รู้ โอเค เข้าในก่อน เก็บปืน เอ้ย เก็บปืนคนอื่นได้ด้วยเหรอ ว้าว กด อา ค้างนะฮะ โอ้โห
Sorry.
เอาเพื่อนยิงกันเอง ที่ผมอยู่ใน point คนเดียวเลยเนี่ย นั่ง อ๋อ นั่งนิ่งๆ เดี๋ยวเหลียวฮิวเลือดได้ อ่า ปืนมัน โอ้ ปืนมันดีดมาก ขอปืนคืนได้ไหม โอเค โอ้ศัตรู reload อืม นี่ผมเล่นอะไรวะเนี่ย มีกระสุนนี่หว่า เอามีกระสุนลืม โอเค นี่ผมคิวไปสองแล้ว ผมได้ยินเสียงคนด้วยนะ เต็มเลยฮะ โอเค สองตัว ตาย มีอีกปะ โอเค ระเบิดปะเนี่ย เออ ใช่ครับ <laughs> โอ้การอ้อมมายิงก็ดีอยู่นะ แต่ไม่น่ามีใครชุบได้อะอยู่ตรงนี้ ศัตรูป่ะน่ะ ใช่ฮะศัตรู ใช่ปะ ไม่โดนโอเคลงล่างครับ นั่นตู่ปะ ใช่ ไม่โดนผมเห็นมาละ มุมเราเสียเปรียบอยู่เนี่ยโอ้ยตรงนี้เพื่อนเราตามแล้วนี่หว่า นั่นตู่ปะ ใช่โอ้โหแล้วผมไปยังไงดีวะเนี่ย เออ <laughs> มุมเราเสียเปรียบ เล่น Breacher ไหมอ่า Breacher นี่จะไปทำอะไรฮะ มันมีอะไรบ้าง ซี โฟร์ หรอ เฮ้ย เผื่อจะเข้าไปแบบเมื่อกี้ได้แล้วก็โยนระเบิดใส่ปะเฮ้ยต้องลองดู โหมีไซก้าด้วยหรอ ว้าวรัวปะ โอ้ รัวครับ อ่า ส่วนปืนผมคิดว่า ถ้าไม่ระยะใกล้จริงคือรัวกันไม่ได้แน่นอนครับเพราะปืนค่อนข้างดีดนะ คุมลำบากจัดเลยนะ นะฮะ เราใส่สโคปนี่มาบอกเลยว่ายิงกันอย่างยาก เห็นละอบ เหมือนโดนขวายิงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ช่องตัวกี้ครับที่ยิงผมอ่ะ ใช่ครับใช่ใช่ใช่เห็นศัตรูละ เออ <laughs> ไม่ไหว ผมว่ากดทีละนัดดีกว่าเกมนี้ ในระยะนี้คือแบบต้องยิงทีละนัดจริงนะ กดรัวคือไม่โดนแล้วคุมไม่อยู่ แต่ถ้าเจอใกล้มากๆโดนรัวใส่ก็คือตายเหมือนกันนะ แมปมันอิสระเนาะก็ต้องเข้าใจว่ามันสามารถเดินไปตรงไหนก็ได้ เออยิงแล้วไม่ตาย <laughs> สโคปไกลจัด ผมไม่ยอมแพ้ผมไม่ยอมแพ้ผมไปทางอื่นดีกว่า <laughs> เมื่อกี้คือเรายิงกันไม่ทันนะเออ โดนมา ฮึบ
Fellows regroup on squad three. Yeah, squad lead.
ตูปะ ตายโอเค
Gonna try to snipe this warehouse otherwise too.
โอ้มันอยู่ข้างในอย่างนั้นนะเล่นลำบาก ซ้ายมี มีคนยิงมา ลงไปจะรอดไหมครับในสามสองหนึ่ง ศัตรู ไม่โดน หมู่นี้เหมือนจะดีนะ ตายโอเค reload ไม่รู้เหลือกี่นัดละแต่ reload ไว้ก่อน ตรงเมื่อกี้ยังไม่ออกนี่ผมเห็นมันนะ นั่นตู่ปะไม่ใช่ นั่นเพื่อน เอา ตายสองตายสองดิตายปะ กดรัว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 ตายปะ ตายโอเคสวยนี่แหละฮะ บอกแล้วว่ายิงกันแบบโคตรสมจริงจริงๆ <laughs> แป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายโอเค ดันมาไกลอยู่นะเสียงปืนข้างหน้า ประตูด้านซ้ายด้านขวาโอ้ กดเข้าไปตายปะตาย โอเค โอเคนั่งก่อน นั่งก่อน อ๋อ ตูป่ะน่ะอ๋อกระสุน ผมเอาอะไรมาวะเนี่ยลูกซอง ซี โฟร์ โอเค นอนก่อนดีกว่าผมว่าตอนนี้ เริ่มมันฟื้นเองใช่ไหม นี่ผมอยู่คนเดียวเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ฟื้นมาดูท่าทาง เบอร์ขึ้นเรื่อยๆด้วยอะ ใกล้ตายแน่ดังนั้นเราต้อง ยิงคนก่อนแล้วกันครับถ้าจะตาย ตามีประโยชน์ดีกว่า ใช่ฮะจอมันเริ่มมืดละ โอเค จอเริ่มมืดแล้วครับจอเริ่มมืดแล้วครับ จะตายก็ต้องตายแบบมีประโยชน์ยิงมาเลยเพื่อนยิงมา เออเออเออตายแล้วโอ้โหจอดำจอดำมองแล้วไม่เห็นแล้วครับมองแล้วไม่เห็นแล้ว เอ้มองแล้วไม่เห็นแล้ว เออ <laughs> ตายแบบมีประโยชน์ เฮ้ยมีจุดเกิดฝั่งนี้ด้วยว่ะเปลี่ยนฝั่งเล่นกันบ้างดีกว่า เอาหน่อยเพื่อน โอเคครับ โอ้จุดเกิดฝั่งนี้ไม่เคยเล่นแล้วเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> เราต้องไปทางไหนเอ่ยเพื่อนเราน่าอยู่ข้างล่างกันเต็มเลยนะดูจากแมปนะ มาตีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งมันเป็น low ground หรือเปล่าล่ะนี่เราเล่นหมอใช่ไหมอ่าหมอฮิว โอ้โอ้โอ้ฮิวฮิวตัวเองก่อนเลย <laughs> คลิกขวาเป็นฮิวตัวเองเหรอ เฮ้ยเห็นไหมโอ้ยเป็นหมอก็อ๋อฮิวกันอย่างนี้เลยเหรอ เออเพื่อปาระเบิดควันฮะ เราก็มีระเบิดควันเยอะอยู่นะ
Thanks, man.
Machine gunner one.
โอเคไม่รู้ I'm healing ก่อนนะ
Damn, I really want to lean constantly.
ระเบิดควันฮะระเบิดควันแต่เป็นรูประเบิด <laughs> เป็นรูป grenade ฮะเออ ควันสองลูก โอเค หาศัตรูอ่ะหามองไม่เห็นเลยว่ะ ไหวปะเพื่อนโอ้วิ่งแล้ววับ เขายิงอะไรกันอ่ะผมยังมองไม่เห็นศัตรูเลย โอ้ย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 โดนโดนยิงกดแล้วโดนยิงกดแล้วโดนยิงกด โอ้ยโดนยิงทะลุมาเหรอเนี่ย วิ่งก่อนเปลี่ยนจุดก่อนเปลี่ยนจุดก่อนเปลี่ยนจุดก่อน รอดไหมอ่ะรอดโอ้ยรอด ต้องอ้อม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  เพราะศัตรูเขาเล็งเราอยู่ดิ ฝั่งนี้ผมว่าเล่นยาก <laughs> เล่นยากกว่าฝั่งนู้นอีกเพราะว่ามันเป็น เอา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  วัด เอาอยู่ดีเกมมันเปลี่ยนด่านเฉยเลยครับอ่ะโอเคเรียกว่าเล่นเกมแรกก่อนแล้วกันสำหรับ Project Reality นะครับสำหรับ Battlefield สาม นะก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังมีบางมีบั๊กบ้างแหละผมคิดว่านะตอนนี้นะเพราะว่ามันก็เพิ่งเปิดมาโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับไปเอาใจกล้องซ่าโดมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันนะทุกคน เอออยู่ดีก็ค้างแล้วก็วาร์ปมาด่านนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ